คุณพ่อคุณแม่คะลูกไว้ใจมีชัยไปกว่าครึ่งทำไมแม่จิ๊บถึงพูดแบบนี้นะคะเพราะว่าถ้าลูกไว้ใจเรานะคะเราจะสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องของพฤติกรรมของลูกเนี่ยได้หลายอย่างแล้วก็ในระยะยาวด้วยนะคะแต่ว่าจะทำยังไงล่ะคะให้ลูกไว้ใจเราค่ะวันนี้แม่จิ๊บมีทริคดีๆนะคะที่นำมาฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะคะ อันดับแรกนะคะเราต้องมองตัวเองก่อนค่ะว่าเราเป็นยาเบื่อของลูกหรือเปล่าลูกไม่กล้าพูดไม่กล้าคุยไม่กล้าเม้ามอยไม่กล้าปรึกษาหรือเปล่านะคะแล้วเราเป็นคนที่ลูกสามารถพึ่งพิงทางจิตใจได้ไหมนะคะอันนี้เราต้องถามตัวเองแล้วล่ะถ้าสมมติว่าเรายังแบบลูกไม่กล้าปรึกษาเนี่ยต้องไปดูคลิปก่อนหน้านี้แล้วล่ะค่ะว่าทำยังไงนะคะเทคนิคที่ทำให้ลูกเนี่ยกล้าพูดความจริงกับเราแล้วก็ไม่โกหกเรานะคะที่แม่จิ๊บได้เล่าไว้ในคลิปที่ผ่านมานะคะ ข้อที่2นะคะก็คือเมาส์มอยเหมือนเพื่อนลองพูดคุยซิมีปัญหาอะไรหรือเปล่ารู้สึกยังไงบ้างวันนี้มีอะไรที่รู้สึกว่าประทับใจเป็นพิเศษมีอะไรที่รู้สึกว่ารู้สึกอึดอัดแล้วก็รู้สึกแย่ในวันนี้ไหมปกติแล้วแม่จิ๊บจะถามตอนที่ก่อนนอนค่ะแต่ถ้าวันไหนที่ยุ่งมากๆนะคะก็จะเวลาขับรถไปส่งที่โรงเรียนกลับจากโรงเรียนก็จะถามเขาว่าเอ๊ะวันนี้กินข้าวกับอะไรนะคะมีปัญหาอะไรที่เขารู้สึกหนักใจไหมนะคะเขาไม่สบายใจตรงไหนหรือเปล่าเจ็บปวดทางร่างกายและจิตใจบ้างไหมหรือแม้แต่ว่าวันนี้ที่โรงเรียนเป็นยังไงบ้างนะคะลูกมีใครที่แบบว่าลูกทำให้ใครเจ็บตัวไหมนะคะก็ถามเขาค่ะด้วยอาการปกตินี่แหละไม่ใช่แบบไปโทษลูกหรือว่าอะไรนะคะเขาก็จะกล้าเล่าให้ฟังนะคะการเมาส์มอยชิดแชทนะคะแล้วก็หาทางออกในแบบเพื่อนจะทำให้เขากล้าพูดกับเราแล้วก็ไว้ใจเรานะคะ ข้อต่อไปค่ะก็คือเราเมาส์มอยแบบเพื่อนแต่เราสอนให้เหมือนแม่ค่ะเมื่อเราเมาส์มอยเสร็จเรียบร้อยแล้วความเป็นแม่เราจะขมวดปมปัญหาแล้วว่าในแต่ละวันลูกเราเจออะไรมาบ้างแม่จิ๊บก็จะพยายามสอนนะคะว่าสิ่งที่เขาเจอเนี่ยโอเคนะคะ เรานะคะเจอสถานการณ์ที่ผ่านมานะคะในแต่ละวันเนี่ย เราไม่ได้ตัดสินว่าใครถูกใครผิดนะคะแต่ว่าถ้ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นการขอโทษอย่างจริงใจนะคะแล้วก็การปรับปรุงแก้ไขพฤติกรรมเป็นสิ่งที่ลูกควรทำและเมื่อลูกทำได้เราก็ชื่นชมลูกค่ะว่าลูกยอดเยี่ยมมากแม่ภูมิใจในตัวลูกนะลูกสุดยอดเลยดีมากลูกดีมากเลยที่ลูกพยายามดีมากที่ลูกรู้จักขอโทษดีมากที่ลูกเนี่ยไม่รังแกเพื่อนไม่ตีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะแบบแทรกเข้าไปสอนเข้าไปด้วยค่ะ แล้วก็เน้นอีกครั้งนะคะว่าไม่ควรที่จะไปตะคอกนะคะหรือไปโทษลูกค่ะเพราะว่าเด็กนะแค่เสียงเราต่ำลงนิดนึงเนี่ยเขาก็จับได้แล้วล่ะค่ะว่าแม่เสียงต่ำอ่ะไอไม่ชอบแม่พูดแบบใจดีได้ไหมนะคะเนี่ยเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญคือไม่ต้องคาดคั้นค่ะถ้าเขาพร้อมเขาจะพูดเองนะคะไม่ต้องบอกเล่ามาสิเล่ามาสิรอฟังทำไมไม่เล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ทำแบบนี้เขาจะยิ่งไม่เล่านะคะลองให้เขาพร้อมแล้วเขาจะค่อยๆพูดออกมาเองนะคะ ฝากทิ้งท้ายไว้ก็คือว่าในครอบครัวควรจะมีใครสักคนนะคะถ้ามีมากกว่าคนหนึ่งยิ่งดีเลยเป็นกำแพงพิงหลังให้กับลูกเวลาเขาเจอปัญหาอะไรเนาะเขาจะได้มาพูดคุยกับเรานะคะแล้วก็ไม่โกหกเราด้วยสำคัญคือเราจะได้ช่วยกันแก้ไขปัญหาหรือว่าให้คำแนะนำให้ทางเลือกนะคะเพราะว่าความเป็นพ่อเป็นแม่ของเราหนึ่งในบทบาทนั้นก็คือการดูแลเด็กๆให้เขาสามารถที่จะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขนั่นเองค่ะคุณพ่อคุณแม่คิดว่าเรื่องนี้มีประโยชน์ไหมคะถ้ามีประโยชน์นะคะขอเม้นกำลังใจให้แม่จิ๊บหน่อยนะคะหรือว่าถ้ามีคำแนะนำก็เสนอแนะเข้ามาได้เลยในคอมเมนต์ค่ะวันนี้บ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ
ติ้งตอง คอร์สเลี้ยงลูกให้โตไปกับหนังสือ พร้อมเรียนแล้วจ้า เรียนกันยาวๆ 2 EP EP แรก Books are our best friends พูดถึงการปูพื้นฐานหนังสือให้เป็นเพื่อนกับเด็กๆ ส่วน EP ที่ 2 ReadtoGrow เมื่อเป็นเพื่อนกับหนังสือแล้ว เรามาอ่านไปด้วยกัน คอร์สนี้เรียนซ้ำกี่รอบก็ได้ไม่หมดอายุ A family that reads together grows together ครอบครัวที่อ่านไปด้วยกัน ก็จะเติบโตไปด้วยกัน แม่จิ๊บเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยค่ะ